ให้ผมอยู่เป็นเพื่อนพี่ตอนพี่ฉีดยาปะ
จะบ้าเหรอออกไปเลย ลึ่ง
เขาไม่ได้ฉีดก้นพี่ซะหน่อย พี่คิดอะไรเนี่ย
จะฉีดตรงไหนก็ห้ามดูทั้งนั้นแหละออกไปเลย
นะให้ผมอยู่เป็นเพื่อนพี่นะ จะได้ดูแลพี่ไง
ออกไปเลย ไปสิ ออกไปเลย
ไม่ได้ครับ คุณจะเอาสัตว์เข้ามาที่โรงพยาบาลแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด
แล้วแบบนี้ใครจะเลี้ยงมันล่ะครับ โอเด้งอ่ะมันเชื่องมากๆเลยนะครับ
เอ่อ ขอโทษนะครับพอดีผมเป็นสัตวแพทย์ครับ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ว่ายังไง ผมก็ทิ้งโอเด้งไปไม่ได้หรอกครับ ชูการ์ไรเดอร์เป็นสัตว์ที่อยู่ตัวเดียวไม่ได้นะครับ มันต้องมีเพื่อน
แต่มันเป็นกฎข้อห้ามสำคัญของโรงพยาบาลจริงๆค่ะ ที่ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา แล้วยิ่งตัวคุณเองเนี่ยมาทำคีโมด้วยแล้ว เชื้อจากเพื่อนของคุณนั่นแหละค่ะ ที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดอันตรายได้ จนกลับมาดูแลเขาไม่ได้อีกนะ
งั้นผมก็ไม่ทำคีโมครับ
เอางี้ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมรับเขามาเลี้ยงจนกว่าคุณจะหายดี เขาเป็นสัตว์ที่เปราะบางมาก ผมเคยเจอหลายเคสที่โรงพยาบาล ที่เขาเสียเพราะเขาตรอมใจ เพราะว่าเจ้าของหลายๆคนก็ซื้อมาเพียงแค่ตามกระแสเพื่อที่จะมาถ่ายรูป ไม่ได้ใส่ใจเขามากจริง
จะเอาสัตว์เข้ามาในโรงพยาบาลนะ ใครเขาทำกันที่ไหน
ผมเอาวิชาชีพของผมเป็นประกันเลยนะครับ ว่าผมจะดูแลมันอย่างดี ที่ผมเลิกเรียนสัตวแพทย์อะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากทำให้ทุกชีวิตมีความหมาย คุณไว้ใจผมเถอะนะครับ คุณไปรักษาสุขภาพคุณให้แข็งแรงดีกว่า แล้วค่อยกลับมารับมันก็ได้
เชื่อที่เขาพูดเถอะนะคะ ฉันรู้จักเขาดีขนาดจิ้งจกที่บ้านเนี่ยเขายังปกป้องมันสุดชีวิตเลย จิ้งจก
พี่กลัวจิ้งจกเหรอครับ
อี
เดี๋ยวผมไล่มันให้นะ
อีคุณชาระวังนะ
ไป
ชาอี
ไปเร็ว ไปหลังบ้านก่อนไป มีแขกอยู่นะ ไม่ใช่เวลานะ
ชาชาถอยไปเดี๋ยวพี่จัดการเองชา
เฮ้ยพี่ไอ้ครับพี่ไอ้
ชา
วันนอนหนีไป
ชา ชาหนีไปชา
ไปเร็ว
ชาถอยไป
เฮ้ยพี่ไอ้อะพี่ไอ้พี่ไอ้อย่าทำมัน
เฮ้ยชา เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ไอ้อะ
เฮ้ย
พี่ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้อย่าทำมัน
เฮ้ยชา เฮ้ยชา ชาบ้าหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่น่าเกลียดมากเลยนะเราอยู่ร่วมโลกกับมันไม่ได้
แต่มันก็เป็นหนึ่งชีวิตเหมือนกับเรานะครับ เราเป็นใครอ่ะถึงมีสิทธิ์ไปตัดสินว่ามันควรจะอยู่หรือไม่อยู่อ่ะ
เขาดูแลทุกอย่างในชีวิตเขาได้ดีมาตลอด เชื่อฉันนะคะ เขาจะดูแลมันได้ดีอย่างที่คุณดูแลแน่ๆ
ฉันยังคาดหวัง กับเรื่องของเราได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหม